รัดปรุงเครื่องและรัดลืมปิดเปิดกล้องนะคะ นะคะรัดทำเห็ดสวรรค์นะคะ หลังจากที่ปรุงน้ำปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเห็ดที่เราทอดนะคะ ลงไปคลุกนะคะ นะคะ เห็ดแม่ไก่นะคะของรัฐนะคะ นี่เป็นแม่ไก่ขาวนะคะ นะคะ เราก็จะเอาลงไปคลุกอย่างนี้นะคะ ตอนที่รัดปรุงเครื่องนะคะ รัดลืมกดกล้องนะคะ เราก็จะคนไปแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ปิดไฟเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเตายังร้อนอยู่ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วรัดก็จะเอางามาโรยด้วยนะคะ นะคะ ก็จะโรยงาลงไปนะคะ ถ้าเราชอบหวานเราก็เอาน้ำตาลทรายโรยลงไปได้นะคะ นะคะเราก็จะโรยงาลงไป รัดว่าเขาเค็มนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรัดจะใส่น้ำตาลลงไป ก็โรยงาลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ คนคลุกเคล้านะคะ ตอนนี้ก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเห็ดหยองนะคะ แต่รัดไม่ได้ฉีดหยองมากนะคะ นะคะ ส่วนผสมก็มีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เห็ดหยองของรัฐนะคะ โอเคค่ะ ใคร ก็ทอดเห็ดแล้วก็เอาไปคลุกก่อนนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย เรียบร้อยนะคะ เห็ดหยองสามรสนะคะ แล้วก็จะปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ เราก็จะมา แพ็คใส่กระปุกไว้ทานได้นะคะ ทานเป็นอาหารเจได้ด้วยนะคะ อร่อยนะคะ รัดชิมดูแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่เห็นหัวเยอะก็ไม่เป็นไรเนาะ มาดูเห็ดไก่ค่ะ แล้วไปได้เห็ดไก่มาอีกนะคะวันนี้ เห็ดไก่ขาวนะคะวันนี้ แม่ไก่ขาวค่ะดู ยังใช้ได้อยู่นะคะ ยังอ่อนๆอยู่ นะคะ ไปได้มาเยอะเลยนะคะ กอใหญ่เลยนะคะ กอใหญ่มากๆ แล้วได้ฮาริมัดมาด้วย นะคะ มันกอใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็เลยฉีกมาเลย นะคะ ฉีกมาเลยนะคะ นี่ฮาริมัดผสมมาด้วย ตัดฮาริมัดมาด้วยนะคะวันนี้ นะคะ
Inbrünstig verehrt.
แม่ไก่ขาวนะ คะ
Auch Rudolf Slatin äußert sich nicht negativ über
ถ้าเรียกเห็ดอีกแบบนึงก็ว่าเห็ดปะการัง
Der Mahdi gilt als Gründer der sudanesischen Nation
นะคะ ดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ
und als der Mann, der als erster Afrikaner erfolgreich gegen die gierigen
แล้วก็จะเอามาวางไว้
der Kolonialmächte gekämpft hat.
Die ganze Geschichte
นะคะ
des Mahdismus und der Bekämpfung des
กอ ใหญ่นะคะ แล้วตัดเป็นซีกๆมานะคะ เพราะว่า
hat so ein
กอเขาใหญ่มาก
Verhältnis geprägt zwischen der westlichen
เราจะมา ฉีกกัน
kolonisierenden Welt und der islamischen Welt.
นะคะ
Nämlich, dass der Islam
กอใหญ่มากเลย
die Befreiungsbewegung und die Befreiungsideologie gegen den Kolonialismus ist. Islam gegen den Kolonialismus, Islam gegen den Westen.
ฉีกแล้วก็จะ ต้มเก็บไว้ นะคะ
Darauf haben sich viele islamistische Gruppen
โดนน้ำด้วย
berufen und tun das auch heute noch.
ฝนตกนะคะ
Der
แล้ว ก็โดนน้ำโดนชุ่มฉ่ำน้ำนะ
Befreiungsideologie. Was damals im Sudan geschah, prägt das Verhältnis zwischen Orient und Okzident.
แม่ไก่ เทา อันนี้เป็นแม่ไก่ ขาวนะคะ
Bis in unsere Tage.
นี่แม่ไก่ ขาว
Was wurde aus dem jungen Mann aus ärmlichen Verhältnissen? Rudolf Slatin wird Salonlöwe, Liebling von Queen Victoria. Er wird mit Orden überhäuft.
นี่ค่ะ มาตัดมา เลย
Man kreist sich um ihn auf allen Partys, von den Glitzernden Europa bis fin de siècle.
แล้วก็ฉีกมาเลยนะ เพราะว่ากอเขาใหญ่มาก
Er heiratet,
นะคะ
bekommt eine Tochter.
สวยมากเลย
In späteren Jahren ist er als Generalinspekteur der Briten im Sudan
สวยมากๆแม่ไก่ขาว
um beim Aufbau des Landes zu helfen,
ปะการังนะ คะ
das in 2 Jahrzehnten Krieg und Hunger
เดี๋ยวมานั่งฉีกกันค่ะ
3/4 der Bevölkerung verloren hat.
ขาวจั๊วเลย
He gave very good advices.
นี่ ก็หลุดออก
Er gab der Regierung wertvolle Ratschläge, die dazu beigetragen haben, Frieden zwischen den Stämmen zu schaffen und den neuen Stand zu festigen.
นี่ก็เป็นฮา ริมัดเดี๋ยวฮาริ มัดล้างอีก ทีหลัง
And to make peace.
Seine Arbeit war wirklich bemerkenswert.
His job was really remarkable. He did very well.
นะคะ นี่ค่ะ ถาดเบ้อเร่อเลยนะคะ ถาดใหญ่เบ้อเร่อ เลย
Ob er jemals seine sudanesische Familie wiedergefunden hat?
นะคะ
Die sudanesische Prinzessin aus königlichem Geblüt?
มานั่งฉีกกับรัฐค่ะ ในถุงนี้ก็มีอีกนะคะ ถุงนี้เป็นไก่เทานะคะ ถุงนี้เป็นไก่เทา ถุงนี้เป็นไก่เทา
Es hochzuholen ist sehr riskant.
ไก่ เทากอใหญ่นะ นะคะถุงนี้เป็นไก่เทา
1898 trafen drei Glückspilze im Nordwesten Alaskas ins Schwarze.
กอใหญ่มากๆเลยนะคะไก่เทา
Die Boomtown Nome war geboren.
ยังไม่แก่นะ กอใหญ่มากๆเห็ดไก่เทานี่จะหอมนะคะ
Haben Goldsucher
แต่เห็ดไก่ขาวจะไม่หอม เห็ดไก่เทานี่จะหอม นะคะ กอเบ้อเร่อเลยนะ กอใหญ่มาก
Und im Sommer schauten sich die
เราจะมานั่งฉีกกันนะ ยังเหลืออีกนะคะเนี่ยในถุงก็ยังเหลืออีกนะ เยอะเลยนะ ได้มากอเบลอเลยนะ เห็ดปะการังหรือเห็ดไก่เทานะนี่ ขาวจั๊วเลยนะคะ เราจะมาฉีกนะคะ มานั่งฉีกกันเนี่ยไก่เทา กอเบลอเลยนะคะ ค่ะมาช่วยรัดฉีกเห็ดทีนี้เห็ดแม่ไก่ ฉีกตาเปียกเลยทีนี้เยอะมาก กอใหญ่มากเลยค่ะเที่ยวนี้กอใหญ่มาก
Die Uhr tickt.
นะคะมาฉีกทีนี้
Neil Rydell braucht einen Plan B.
ถ้าเหลือไว้อีกสัก3 วันเขาก็จะแก่มากๆเลยนะเนี่ย ไม่มีหนอนใช่ไหมนี่ก่อน ถ้าแก่มากๆแล้วเห็ดชนิดนี้จะมีข้อเสียคือหนอนเต็มเลยนะคะ
Jahren wird es auszahlen.
Captain Vernon Atkinson hat so einen Plan.
เราต้องต้มเลยนะคะต้องต้มเก็บเข้า ช่องฟรีซเลย
Ich habe die Wild Ranger, die Barren Booty und einiges von meinem Equipment verkauft, damit ich mir dieses Ding leisten kann. Nun wird mein Geschäft viel besser laufen. Das menschliche Element zählt weniger. Nicht, dass ich was gegen Menschen hätte.
Vernon Atkinson
ถ้าอบไว้ก็ได้นะคะ
Willst du gehen, Vern? Hatte mit Menschen immer Probleme. Doch nach einem erfolgreichen Jahr mit 366 Unzen und fast einer halben Million Dollar
ดูค่ะดู ชิ้นของเขา
Gut ein Kilo Gold.
hat er womöglich eine Lösung gefunden.
ใหญ่เต็มที่แล้วนะคะใน ดอกใหญ่เต็มที่
Jetzt, wo das Ding bezahlt ist, muss ich mit niemandem mehr mein Gold teilen.
เลย
Mit seinem 100.000 Dollar Bagger setzt Vernon Atkinson nun mehr auf menschlichen Erfindergeist als auf physische Stärke.
นั้นเหมือนเห็ดนางรมเนาะ
Dieses Risiko lohnt sich.
ที่ขาว ๆ
Da unten im Meer liegen hunderte Tonnen von Gold. Ich weiß nicht, wie lange ich noch lebe. Vielleicht ende ich mal mit einem Lätzchen und Schläuchen um den Hals. Aber bis dahin suche ich da draußen weiter nach Gold.
Doch Vernons Taucher wissen noch nichts von der Neuerung.
ฉีกเห็ดค่ะฉีกเห็ด ฉีกแล้วต้มเก็บไว้ นะคะ
Ich habe euch gesagt, dass ich eine Überraschung für euch habe.
เวลาเราจะทานก็มาต้มใหม่อีกรอบหนึ่งนะ
Euer Konkurrent.
Der Konkurrent ist ein 2 Tonnen schwerer Unterwasserbagger.
Er hat einen 2 Meter langen Roboterarm, an dessen Ende ein automatischer Sortierkorb angebracht ist. Der Arm gräbt sich kraftvoll auch in die Tiefen des Meeresbodens. Aufgesaugt wird das Material von einer Feststoffpumpe, die 100 Kubikmeter Sand pro Stunde befördert.
แก่ไหมนี่ก่อน อ่อนอยู่ใช่ไหม แต่มันดอกใหญ่
Wenn es funktioniert, ist dieser Bagger 15 Mal effizienter als ein Mensch.
เฉยๆเนาะ
Das ist eine Bombe.
Das ist wie John Henry gegen die Dampfmaschine. Ich bin für die Dampfmaschine, denn die bringt das Gold. Ich lasse hier einen Sattel anbringen. Der American Way.
ฉีดเยอะๆแล้วตอนนี้เอาไปต้มนะคะต้ม
Arsch bewegen, abtauchen, Gold suchen.
เสร็จแล้วเราก็มาล้างอีกทีหนึ่งนะคะ เขาก็จะสะอาดมากนะคะเห็ดชนิดนี้ ต้มก่อนแล้วค่อยเอามาล้างนะคะ
Inzwischen außerhalb von Nome, auf dem Gelände der Pomrenkes.
เยอะมากๆนะคะวันนี้ดูค่ะ ดูค่ะถาดมาเลยเลย ดู
Mir ist das ganze Gold zu Kopf gestiegen.
กอเดียวนะคะในวันนี้
Du denkst nur daran, aber ich denke an die Risiken.
Sean Pomrenke will unbedingt am Bluff nach Gold suchen. Doch erst muss er seinen Vater überzeugen.
Was für eine blöde Idee ist das denn? Da gibt's keinen Hafen und keinerlei Unterschlupf, wenn ein Unwetter aufzieht. Wie willst du dich schützen? Und womit willst du danach Gold graben?
เรื่องใบไม้ออกด้วย
Aber damit verdienst du kein Geld. Die verdammte Shamrock, unser 100.000 Dollar Kahn, sollte jetzt laufen. Aber der liegt einfach nur rum und bringt kein Geld. So zahlt sich das nicht aus.
Aber Sean
Ich hab's satt, dass man hinter meinem Rücken redet.
Du lieferst ihnen eben Stoff.
kann es seinem Vater kaum recht machen.
Machst du beim Goldsuchen am Fluss mit?
Doch als sein alter Herr unbedingt am Fluss nach Gold graben will,
เห็ดปะการัง หรือเห็ดเนื้อไก่ นั่นนะคะเขาเรี
schlägt der Sohn das Kapital vor.
ยกเห็ดปะการังก็ได้นะคะเพราะว่าเขาจะเหมือนปะการัง
Das ist der Plan. Es bleibt in der Familie, das ist der Plan.
ฝนตกใส่นะคะเขาเปียก
Seitdem herrscht Waffenstillstand.
แต่ยังไม่ได้แก่
Das ist mein Traum. Ich könnte auch mit der Shamrock am Tauchblock baggern, aber wie viel Gold ist da unten übrig?
กลิ่นหอม เหมือนน้ำผึ้ง
Das stimmt, da unten gibt es nicht mehr viel.
ทานเห็ด ทั้งปีค่ะ
In ein paar Jahren ist alles weg.
ปีนี้ ผัดเห็ด น้ำยาเห็ด
Und wenn irgendjemand was
สารพัดเห็ดนะ คะปีนี้
außer mir, dann bist du das. Ich wollte ins Landesinnere.
เพราะว่าเห็ดแม่ไก่ ได้เยอะมาก
Und jetzt muss ich mich machen lassen. Darum geht's im Leben.
เดี๋ยวเราจะยกให้ดู
Das hat sich gelohnt.
ดูค่ะ ดู
Wurde eine Katastrophe.
ความใหญ่ของเขา
Was kostet ein Hubschrauber pro Stunde?
ความใหญ่ความขาวของเขา
Etwa 1000 pro Stunde. Das Ganze dauert doch mindestens 2 Stunden. Wie viele Stunden waren es? Vielleicht 3.
Inzwischen in der Nähe von Nome.
Nachdem ich 2 Jahre lang gekämpft habe, um unabhängig zu sein und mich von dem Wahnsinn hier zu lösen, kann ich selber nicht fassen, dass ich das hier mache.
มีกิ่ง ไม้ติดมา ด้วย
Um die Saison zu retten, braucht Emily Rydell einen Partner mit einer Genehmigung.
Leider kein Wodka. Ich habe eigentlich keine Wahl.
สะอาดมากๆเลยนะคะ อยู่ เง่าไม้ข้างทาง
Zeke hat das, was ich brauche, eine Genehmigung. Und ich hab's satt, in Nome überall Feinde zu haben.
ต้นไม้ ข้างทาง
Zeke ist mein schlimmster Feind und das würde ich gern ändern.
Was bringt dich hierher? Ich dachte, ich wäre hier sicher.
Nicht vor mir.
Weiter Weg. Was gibt's?
Ich weiß nicht, es ist seltsam. Ich bin losgefahren und war wie benebelt. Ich weiß auch nicht genau, was ich sagen oder fragen will.
ดูค่ะ ดูชิ้น
Ich habe einfach aufs Gaspedal getreten und bin Richtung Nordosten gefahren.
ของเขา
Sehr viel mehr weiß ich nicht.
Was willst du?
Ist schwer für mich, um Hilfe zu bitten. Ich krieg dieses Jahr keine Genehmigung. Die Behörde hat sie vielen verweigert, auch mir.
Jetzt verstehe ich.
Mein Taucherteam reist an. Und zum Baggern brauche ich jemanden mit einer Genehmigung.
Im Klartext heißt das, die Behörde hat dir keine Erlaubnis erteilt. Ich aber habe eine Genehmigung. Und jetzt kommst du ausgerechnet zu mir?
Ja, denn ich möchte, dass wir wieder Freunde sind.
Wenn du nur eine Partnerschaft
เดี๋ยวเราขอฉีกเห็ดก่อนนะคะ เยอะมากๆเลย
haben wir für Freundschaft haben nicht viel Zeit.
ฉีกแล้วเดี๋ยวจะต้มเก็บไว้นะคะ สวัสดีค่ะ